สาวชักสีหน้าหงุดหงิด แค่นี้เนี่ยนะพี่ชน
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พรรณีมาเก็บดอกมะลิค่ะ
โธ่พลอย
มาเก็บดอกมะลิซอยแม่สมบัติ
แค่นี้สิ เรื่องบางอย่างมันก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมอำนวย ไม่เห็นหรือไง
พาเก็บดอกมะลิเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
ตอนนี้เรากำลัง อยู่ท่ามกลางป่ามือสองฝั่งทาง
ทั้งปวดเฉียวปวดฟัน
ต้องมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้เราพลอย
ไปถอนเพิ่นก็บ่ถอนให้ค่ะ ฟันก็ได้
พลอยหน้ามือกอดอก
เพิ่นว่าปวดอยู่
แค่นี้สู้ไม่ได้แค่
ก็เลยกลับมา
อ๋ออ๋ออ๋อ เราก็เล่า
กลับมาพาชมสวนมะลิค่ะ
คืออย่างนี้ เด็กปั๊มบอกว่าเมื่อสองวันที่แล้ว ชาวบ้านเคยไปเจอศพคนตาย ตามตัวนี่มีแต่บาดแผลเวอะหวะ
ถ้าเอาตามาใส่นะ
แต่ไม่รู้ว่าใครทำ แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องแต่งสำหรับหลอกนักเดินทางก็ได้นะ โอ้ยพี่ชน มันน่ากลัวขนาดนี้พี่เล่ามาทำไมเนี่ย
เก็บแบบนี้ค่ะ
เอ้า ก็พลอยอยากฟังเองไม่ใช่หรือไง พี่ชนพี่ก็น่าจะคิดเองเป็นถ้ามันน่ากลัวขนาดนี้ทีหลังก็ไม่ต้องเล่า เอาหน้าพลอยก็คิดซะว่ามันเป็นนิทานหลอกเด็ก เราไม่ใช่คนแถวนี้จะไปอินอะไรกับเขานักหนา
หลายหลายค่ะ
พี่ชน พลอยว่าเราย้อนรถกลับไปค้างคืนที่บ้านพ่อแม่ของพลอยก่อนดีไหม
เป็นสวนเลย ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ
ก็นี่ทำงาน
นี่ก็แม่น
ด้วยจริงๆพี่ก็คงกลับพรุ่งนี้เช้าแล้วขอโทษด้วยนะพลอย หญิงสาวนั่งถอนหายใจพร้อมกับเอามือกอดอกของตัวเองไว้แน่น สักพักก็เปลี่ยนท่าทีหันมาพนมมือสวดมนต์ ว่าแล้วก็ได้ยินเสียงสวดมนต์อิติปิโส
นี่ค่ะ
แต่ยังไม่ทันจะสวดไปเลย เสียงเรา เมื่อรถเก๋งของพวกเขาที่ขับมาอยู่ดีๆก็ดันมาวูบดับลงไปดื้อๆทั้งยังมีควันขโมงลอยคลุ้งอบอวนขึ้นมาจากใต้ฝากระโปรงหน้ารถ
<coughs> วิธีเก็บมะลิ
ทำให้ชนตัดสินใจเปิดไฟฉุกเฉิน
ค่ะ <coughs>
เข้าไปข้างทางในฉับพลัน รถเป็นไรพี่ชนทำไมควันขโมงงี้
เก็บดอกตูม
สงสัยเครื่องยนต์จะมีปัญหานะพลอย
ก็เป็นตะมันอยู่เด้ล่ะค่ะ
อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดอีกแล้วอ่ะถังรั่วหรือไงพี่หรือว่าเด็กปั๊มมันจะเติมน้ำมันให้เราผิด นั่นนะสิ
ดีบ่ค่ะ
พี่ก็มัวแต่ฟังพวกมันคุย
อืม
ไม่ได้สังเกตเลย เป็นไปได้หรือ ที่รถยนต์ส่วนตัวของพวกเขาจะดับวูบไปเฉยๆทั้งๆที่น้ำมันก็ไม่ได้ลดต่ำถึงครึ่งถังเลย อีกทั้งยังมีควันขาวลอยผุดออกมาจากห้องเครื่อง
ถ้าเอา
ดึกดื่นคืนนี้แลเห็นถนนสายหลักชักเริ่มเปลี่ยวและเงียบสงัด สภาพแวดล้อมสองข้างทางเห็นแต่ดงไม้ทึบและหญ้าหนาขึ้นสูงชัน ทัศนียภาพโดยรอบเหมือนได้ถูกอำพรางไปด้วยฉากสีดำ
อืม
มองอะไรไม่
เขาลักบาน
เพราะความสุขอวยพรเกษตร
บ่เห็นแล้วก็ลักบาน
ผิว glow ใสเหมือนไปคลินิกในสามสิบวิใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner แค่แค่ผิวก็ glow ใส
ต้องหาดีๆ ถ้าว่าซั่นก็บาน บานตามหลัง บานตามหลังเลยค่ะ หาดีๆ
นาผีผวา ล้อมวงเล่าเรื่อง ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานาและทีมงานกันด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะ เก็บมะลิไปร้อยมาลัย เก็บมะลิมาร้อยมาลัย
โครงการพิวัตรเราเราท่านท่านได้เห็นความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างน่าทึ่ง
คือจังเพลงเพิ่นว่าล่ะ ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร
และคงไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าเราจะมีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยใช้กันทุกวันนี้
คงถวายมะลิไหว้พระ
ได้รับจดหมายจากทางบ้าน
วรรณะจึงได้นวลขาวจังเพิ่นว่า
ข้างในมีบัตรเชิญไปร่วมงานแต่งของญาติคนหนึ่งที่บ้านนอก
งามอีหลีค่ะ ละมะลินี่ งาม หอมพร้อม
นาผีผวา ล้อมวงเล่าเรื่องผี ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานาและทีมงานกันด้วยนะคะ
<coughs> เถาะ ตามา
มรดกผี
เอามายุ่งอีหยังอ่ะ คนทำงานน่ะ เจ้าของบ่มีเวียกเจ้าของก็ไปนอนอยู่ตีล่ะไป อังเปาไป
เรื่องเล่า
ก็ย้ายเก็บมะลิอ่ะ
มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว
ไปลูกไป ไป
น
อย่ามายุ่งอย่ามาหาเฮาคนเด้อ
เล่าใครฟังมาก่อน เพราะมันเป็นเรื่องเล่าที่อาจฟังดูพิลึก มันมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจ ผมอาศัยการจดบันทึกเพื่อไม่ให้ความทรงจำเลือนหายไป ผมมีชื่อว่าปิยะ นามสกุลเจริญวัฒนวัน
ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอม
บอกยี่ห้อควัน
จึงสวยละม่อมละไม
ผมใช้นามสกุล
บุญทานคงทำด้วย
ชาวจีนโพ
เต็มใจ
เข้ามา
เธอจึงได้พรสี่ประการ
ค้าขายทำธุรกิจ
อายุวรรณะสุขะ พละและปฏิภาณ
ธนกร พ่อ
ดูค่ะ เป็นตาสะออน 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 เก็บง่ายพร้อม
นายใหญ่ เจรจาใหญ่
บ่ฮ้อนดอกป้า อากาศดีอยู่
กัน
มันลม มันบ่แดดบด
มาทำมาหากินในเมืองไทย ระหว่างนั้นก็ที่มีน้ำลูกที่เมืองจีน ช่วงจนเตี่ยลืมตาอ้าปากจึงพาคุณนายหลี่ชีกับลูกๆมาเมืองไทย คุณนายหลี่ชีหรือที่ผมเรียกว่าแม่ใหญ่ มีลูกชายลูกสาวสามคน คนแรก ชื่อว่าเทียนหลัง มีชื่อไทยว่าบุญมณี ควบคุมธุรกิจใหญ่ เธอไม่แต่งงาน โสด คอยดูแลทุกเรื่อง ทั้งดูแลเตี่ย ดูแลเรื่องบัญชีการเงินของกิจการ
เดี๋ยวจบคลิปก่อนที่เก็บซอยดีๆ
ลูกคนที่สองเป็นชาย ชื่อเทียนซาน มีชื่อไทยว่าภูผา เฮียภูผาเป็นผู้สืบทอดกิจการทั้งหลายต่อจากเตี่ย คนที่สามเป็นชายเช่นกัน หลงเฉา มีชื่อไทยว่ามังกร
ค่ะชอขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เฮียมังกรแยกไปทำธุรกิจนำเข้ารถยนต์
ขอบคุณ
ภรรยาที่สองของเตี่ยมีชื่อว่าอภร
พี่น้องที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมเด้อค่ะ
ใครๆเรียกว่าคุณนายอภร คุณนายอภรเป็นคนไทย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน
ความไม่แน่นอน
เจริญรุ่งเรือง ให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญ
ทำให้เศรษฐกิจ ความมั่งคั่งมั่งมีเสื่อมถอย ผู้ที่เหลือเป็นผู้ที่ตกุยาก
สาธ สวัสดีคะ
ท้าย ต้องกล้ำกลื่นละ